ยินดีต้อนรับกลับสู่ออตโตการ์เดว,วันนี้เราจะมาพูดถึงอะไรที่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่จริงๆคุณคงเคยเห็นโตโยต้าก้าวข้ามขีดจำกัดมาบ้างแล้วแต่ครั้งนี้นี่มันแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงขอแนะนำโตโยต้ากัเดนเฮฟวีดิวตปี2 0 2 6ไม่ใช่แค่รถกระบะไม่ใช่แค่รถแรงนี่คือก้าวที่กล้าหาญที่สุดของโตโยต้าสู่ตลาดรถบรรทุกสำหรับงานหนักมันถูกพัฒนามาหลายปีเบื้องหลังและตอนนี้ความลับก็ถูกเปิดเผยแล้ว เรามาเจาะลึกทุกสิ่งที่คุณจําเป็นต้องรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในโลกของรถกระบะสําสหรับงานหนักกันชื่อของโตโยต้ามักถูกเชื่อมโยงกับความทนทานความน่าเชื่อถือและระบบวิศวกรรมอันชาญฉลาดลองนึกถึงแลนครูเซอร์คิดถึงฮิลส์คิดถึงเทเดแต่นี่แหละโกลเด้นเฮม y เดียีปี2026คือคําตอบของโตโยต้าสำหรับรถรุ่นใหญ่รถกระบะที่ประชันกับฟอร์ดซูเปอร์ดิวตี้แรมเอชดีและเชวิสิวอร์โดเอชดีและขอบอกเลยว่า มันไม่ได้มาแบบเอาจริงเอาจังอะไรเริ่มจากชื่อโกลเด้นกันก่อนมันเป็นสัญ,ญลักษณ์ไม่ได้หมายถึงแค่ความแข็งแกร่งหรือความหรูหราเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของยุคทองแห่งพลังความสามารถและนวัตกรรมที่ประสานกันชื่ออาจฟังดูฉูดฉาดแต่จงจําไว้เสมอว่านี่คือรถม้าที่ใช้งานได้จริงถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสมรรถนะสูงสุดและทุกตารางนิ้วล้วนสะท้อนถึงสิ่งนั้นในด้านการออกแบบโกลเด้นเฮเบดิวตี้นั้นใหญ่ตโตโหมหลานอย่างแท้จริงแต่ทีมนักออกแบบของโตโยต้า ไม่ได้แค่เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเท่านั้นแต่ยังมอบวัตถุประสงค์ให้กับมันอีกด้วยด้านหนหนหาดูดูดันกระจังหน้าอันโดดเด่นที่กว้างและโดดเด่นขนาดข้างด้วยไฟหน้าเหล็ความเข้มสูงฝากระโปรงหน้าได้รับการออกแบบอย่างประณีตมีช่องระบายอากาศแบบบูรณาการเพื่อระบายความร้อนและอากาศพลศาสตร์กันชนสร้างขึ้นอย่างแข็งแกร่งพร้อมตะขอเกี่ยวลกจูงและแผ่นกันกระแทกที่พร้อมสำหรับการใช้งานจริงเมื่อหันไปทางด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นสัดส่วนห้องโดยสารที่ขยายใหญ่ขึ้นซุ้มล้อขนาดใหญ่ และล้อหลังคู่เสริมใช้แล้วโตโยต้ามีรุ่นดูอัลลให้เลือกขับเคลื่อนด้วยล้ออัลลอยลองขนาด20นิ้วคุ้มด้วยยางออเทเรนที่พร้อมสำหรับสายก่อสร้างทางผ่านภูเขาหรือการขนส่งข้ามประเทศแต่ความตื่นเต้นที่แท้จริงซ่อนอยู่ภายใต้โตโยต้าโคเด้นเฮมิลิ უ ตีปี2026มาพร้อมกับเครื่องยอนต์2แบบให้เลือกแบบแรกคือเครื่องยอนต์เบนซิน V8 เทอร์โบคู่6.6ลิตรให้กำลัง480แปแรงมา้า และแรงบิดมากกว่า620ปอนด์ฟุต,ตแต่ดาวเด่นของงานแสดงคืออะไรนั่นคือเครื่องยนต์ดีเซน v 8 iFort Max 7 3ลิตรใหม่ล่าสุดรถคันนี้ให้กำลัง510แรงมา้าและแรงบิดที่น่าทึ่งถึง1,500ปอนด์ฟุต,ตทำให้เป็นหนึ่งในเครื่องยนต์ดีเซนที่ทรงพลังที่สุดที่โตโยต้าเคยสร้างมาพลังทั้งหมดนี้ควบคุมโดยเกียร์อัตโนมัติสำหรับงานหนัก10สปีดซึ่งได้รับการเสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษเพื่อรับมือกับสภาพการลากจูง และน้ำหนักบรรทุกที่หนักหน่วงนอกจากนี้โตโยต้ายังได้พัฒนาโครงเหล็กกล้ากล่องที่มีความแข็งแรงสูงใหม่สำหรับ g ก l เด n Heavy Duty ซึ่งผ่านการทดสอบทายใต้สภาวะที่โหดร้ายทั่วทุกทวีปตั้งแต่ทะเลทรายไปจนถึงทุ่งทุนระน้ำแข็งรถบัตกุคคันนี้ผ่านประสบการณ์มามา,มากมายในช่วงการพัฒนาและหากคุณกำลังสงสัยเกี่ยวกับตัวเลขรถบรรทุกคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างแท้จริงความสามารถในการลากจูงสูงสุดที่เหลือเชื่อถึง37,000่ปอนด์เมื่อติดตั้งอุปกรณ์อย่างเหมาะสม พร้อมความสามารถในการบรรทุกมากกว่า7,000ัปอนด์ไม่ว่าคุณจะบรรทุกรถพ่วงขนาดใหญ่รถบ้านแบบฟิทวิลหรืออุปกรณ์ก่อสร้างรถบรรทุกคันนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังทีนี้ลองเข้าไปดูภายในกันบ้างเพราะภายใน